สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับพระผงที่ระลึกงานสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีนะครับ วัดกันตทารารามนะครับ ผมรุ่นเหล็กไหลไพรดำนะครับ ผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ผมก็จะเป็นพระผงที่ระลึกนะครับ อ่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีวัดกันตะนะครับ ผมก็คือว่าวัดกันตะนะครับ สร้างตั้งแต่ปีสองสี่สามสี่นะครับผมอ่าแล้วก็บวกมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีก็จะตรงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นพระผงที่ระลึกนะครับ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นรุ่นเหล็กไหลไพรดำนะฮะ เนี่ยเป็นเนื้อดำใบลานนะครับ อ่าสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อแพรนะฮะสิงฆญาณเถระนะครับผมอ่าเกจิเก่าวัดกันตะนะครับผมอ่าท่านเป็นเกจินะฮะยุคสงครามโลกนะครับผมอ่าประมาณครั้งที่สองนะครับอ่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะฮะอ่าท่านเป็นเกจิช่วงยุคนั้นนะครับผม นี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นรูปของท่านนะใบหน้าท่านนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ หลวงพ่อแพรนะครับผม นี่เกจิดังตลาดพลูนะครับ อ่าด้านหน้าเขาก็จะ ฝังไพรดำไว้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะอ่าหรือว่าพลอยดำนั่นเองนะครับ ปกติก็จะมีเลขหนึ่งไทยนะครับเห็นไหมฮะ อ่า นี่นะครับหน้าตาคมๆเลยนะครับ แบบนี้นะเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับผม อ่าเป็นเนื้อดำใบลานนะครับ นี่นะครับ ขนาดค่อนข้างจะ หนานะครับผมสำหรับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ อขอย้ำอีกทีนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีวัดกันตะนะครับผม วัดกันตะก็อยู่แถวฝั่งธนนะฮะฝั่งธนตลาดพลูนะครับผม ก็จะอยู่ในซอยนะฮะเล็กๆนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาชมดูอีกด้านหนึ่งครับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น เจ้าวาดนะครับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดกันตานะครับผมหรือว่าวัดใหม่จีนกันนะครับ มีนะฮะวัดใหม่จีนกันนะครับผม นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีคำว่าวัดกันตานะครับ ทารารามนะครับวงเล็บวัดใหม่จีนกันนะครับ ตลาดพลูธนบุรีนะครับผม ด้านล่างก็จะมีคำว่าพระครู ประโชตินะครับเห็นไหมฮะ ธรรมรักษ์นะครับผมหรือหลวงพ่อ หลวงพ่อจำรูนนะฐานิสโลนะครับผม นี่นะท่านเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะแล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากๆแล้วก็จะมีการฝังเหล็กไหลนะครับ นี่นะครับเหล็กไหลนะฮะ เป็นเม็ดกลมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าหน้าตาท่านก็คมชัดนะครับ นี่นะถือว่าเป็นพระพื้นที่นะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะฮะ นี่นะฮะเนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ ที่สำคัญนะมีเหล็กไหลนะครับ กับ ไพรดำนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสับตะไคร้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ